เฮเลน คลาร์ก แรงบันดาลใจแห่งการทำลายกำแพงแก้ว ในโลกของการเมือง มีผู้หญิงจำนวนไม่มากที่สามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำระดับสูงสุด เฮเลน คลาร์ก คือหนึ่งในผู้หญิงที่ทำลายกำแพงแก้ว และสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทั่วโลก เธอไม่เพียงเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก ที่ได้รับเลือกตั้งของนิวซีแลนด์เท่านั้น แต่ยังเป็นผู้บริหารโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหญิงคนแรกอีกด้วย วัยเยาว์และการศึกษา เฮเลน คลาร์ก เกิดเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 1950 ที่เมืองฮามิลตัน ประเทศนิวซีแลนด์ เธอเติบโตในฟาร์มของครอบครัวในชนบท พ่อของเธอเป็นเกษตรกร และแม่เป็นครูสอนหนังสือ ชีวิตในชนบทสอนให้เธอเข้าใจถึงความสำคัญของการทำงานหนัก และคุณค่าของการศึกษา เฮเลนได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยโอ๊กแลนด์ ที่นี่เธอได้ศึกษาวิชารัฐศาสตร์ และประวัติศาสตร์ ช่วงเวลาในมหาวิทยาลัยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่ปลุกความสนใจด้านการเมือง และนโยบายสาธารณะของเธอ เส้นทางสู่การเมือง หลังจบการศึกษาทำให้เธอตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกรัฐสภาในปี 1981 ด้วยวัยเพียง 31 ปี เธอได้รับเลือกเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ในนามพรรคแรงงาน วิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าของเธอทำให้เธอได้รับความไว้วางใจ ให้ดำรงตำแหน่งสำคัญ ในคณะรัฐมนตรีหลายตำแหน่ง รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และรองนายกรัฐมนตรี การเป็นผู้นำประเทศ ในปี 1999 เฮเลนได้รับเลือกให้เป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก ที่มาจากการเลือกตั้งของนิวซีแลนด์ เธอดำรงตำแหน่งนี้ต่อเนื่องยาวนานถึง 9 ปี ซึ่งถือเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดคนหนึ่งของประเทศ ในฐานะผู้นำประเทศ เธอผลักดันนโยบายที่ก้าวหน้าหลายประการ การปฏิรูประบบการศึกษาให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น การพัฒนาระบบสาธารณสุขให้มีประสิทธิภาพ การส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศ การดูแลสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาอย่างยั่งยืน บทบาทในเวทีโลก หลังจากพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรี เฮเลนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้บริหาร โครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติ บทเรียนแห่งความสำเร็จ 1. ความกล้าที่จะฝ่าฟันอุปสรรค เฮเลนเผชิญกับความท้าทายมากมาย แต่เธอไม่เคยยอมแพ้ต่ออคติทางเพศ หรือการวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่เป็นธรรม เธอใช้ความสามารถและผลงานพิสูจน์ตัวเอง 2. การทำงานหนักและความมุ่งมั่น เธอได้เรียนรู้คุณค่าของการทำงานหนัก ความมุ่งมั่นนี้ติดตัวเธอมาตลอดเส้นทางอาชีพ ทำให้เธอสามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ 3. การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เฮเลนมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนในการพัฒนาประเทศและสังคมโลก เธอเชื่อในความเท่าเทียม ความยุติธรรม และการพัฒนาอย่างยั่งยืน วิสัยทัศน์นี้เป็นเข็มทิศนำทางการทำงานของเธอ 4. การรับฟังและเข้าใจผู้อื่น ความสำเร็จส่วนหนึ่งของเธอมาจากความสามารถในการรับฟังและเข้าใจความต้องการของประชาชน แรงบันดาลใจสำหรับคนรุ่นใหม่ เรื่องราวของเฮเลน คลาร์กสอนให้เราเห็นว่า 1. ไม่มีอุปสรรคใดที่เอาชนะไม่ได้ หากมีความมุ่งมั่นและความเชื่อมั่นในตัวเอง 2. การศึกษาและการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จ 3. ผู้หญิงสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำระดับสูงสุดได้ด้วยความสามารถ 4. การมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และการทำงานเพื่อส่วนรวม สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ คำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจ เฮเลนเคยกล่าวไว้ว่า ความเป็นผู้นำไม่ได้เกี่ยวกับเพศ แต่เกี่ยวกับความสามารถ และความมุ่งมั่น ที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลง คำพูดนี้สะท้อนให้เห็นถึงทัศนคติที่เธอมีต่อการเป็นผู้นำ และความเท่าเทียมทางเพศ บทส่งท้าย เรื่องราวของเฮเลน คลาร์กพิสูจน์ให้เห็นว่า ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหน เพศใด หากมีความมุ่งมั่น และความสามารถ คุณสามารถก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดได้ และที่สำคัญกว่านั้น คุณสามารถใช้ตำแหน่งและอำนาจนั้น ในการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดี ให้กับสังคมและโลกของเรา